ปอย episode ใหม่ของคุณดาฟักบูมนะฮะ มาเรามา spoil นั่นเราเริ่มมาก่อน เปิดเรื่องมานะฮะ แล้วก็จะเจอกับ เจ้า Mutant Skibidi Toilet และตัวของเราก็ได้ยิงไปนะฮะ แล้วก็มี mutant ตัวอื่นเข้ามาจัดการ แต่ก็ทำอะไรพอเอาวิวของเราในครั้งนี้ไม่ได้นะฮะ จากนั้นพอวิวของเราก็ได้สั่งเก็บมันไป แล้วก็ได้ยิงไปร่วงนะฮะ แล้วก็ยิงไป แต่ดูเหมือนว่าข้างหน้าของพอวิวจะมี Skibidi Toilet เพียบเลยฮะ มีทั้งคอปเตอร์ Skibidi Toilet Mutant Mutant พร้อมกับ Skibidi ติด rocket launcher นะฮะ จากนั้นนะฮะ เราก็จะไปฉากต่อไปกันนะทุกคน แล้วก็จะเจอกับ mutant ที่ปาดเพื่อนเราร่วงไปสองคนนะฮะ แล้วเจ้า mutant ตัวนี้ก็มีโล่ด้วยนะฮะ ก็เลยทำ damage ให้ไม่ได้ ตัดอะไรของเราออกหมดแต่ก็มีความหวังมานะ ซึ่งน้องที่มาเนี่ย ทุกคนรู้กันดีฮะ คือน้องสปน้องสไตรเดอร์ เอ่อ Cameraman นะฮะ ซึ่งมาในรอบนี้ น้องแกมาในครั้งนี้ น้องแกมาในครั้งนี้นะฮะ น้องแกมีอาวุธมาเยอะเลยฮะ ทั้ง jetpack นะฮะสองอัน แล้วก็อันนี้ฮะ ปืนกล กับปืนของพี่ไททัน Speakerman นะฮะ เป็นข้างในเป็นไฟพลังงานสีฟ้า น้องมาครั้งนี้เท่มากนะทุกคนโคตรของโคตรเท่ น้องมาไม่รอช้าเลย เปิด mutant ก่อนฮะ mutant ถูกยิงจนโล่พังแล้ว mutant ก็ปลิวไปไหนก็ไม่รู้ น้องก็ถูกใครยิงมานะฮะ เจ้า Skibidi Toilet ก็ได้มานะฮะ ของเจ้า Skibidi Toilet นะฮะ ก็น่าจะเป็นคุณลุงจากเกม อะไรก็ไม่รู้ฮะ น้องคาเมล่าทอน้องคาเมล่าเออดิน้อง Spider Camera นะฮะ ก็ได้ยิงปืนไปเปิดก่อน ยิงยิงนะฮะ ยิง น้องก็ได้ถูกยิง แต่สิ่งที่ไม่คาดฝัน คือน้องแกไม่เป็นอะไรเลยฮะ น้องแกขึ้นมาชาร์จพลังงานตรงหน้าตา ปล่อยเข้าไปใส่เจ้าลุงคนนั้นจนลุงระเบิดตุ้มเป็นโกโก้ครันนะฮะ จากนั้นพอเรื่องของเราก็ได้ทำการกดไลค์ให้น้องสองอัน น้องก็ได้ก้มหัวให้ทีหนึ่งก่อนที่พอ จะรีบ เออ เดินไปหาแต่ก็มีคอปเตอร์เข้ามาแต่ก็ถูกน้องเขายิงช่วย ส่วนส่วนเจ้า mutant เมื่อกี้ พี่แกก็ได้ยิงระเบิดใส่เจ้า Skibidi ข้างๆ และหยิบเคียวของเจ้า Skibidi ตัว mutant มา mutant โชว์กล้วยให้ทีนึงนะฮะ แต่ mutant มันก็ได้หันมาพร้อมกับหน้ายิ้ม แล้วคนที่มาก็คือลุงจีมเหลี่ยมนะฮะ หรือจีแมนนั่นเอง ลุงแกมาระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ลุงแกทำลายเละเทะ และน้องก็ได้ยิงแต่แต่น้องทำอะไรให้ลุงไม่ได้เลย แถมลุงจีเหลี่ยมยังมีบาเรียอีกซะด้วย สุดท้ายน้องก็แพ้นะฮะร่วงไปนู่นแล้ว และตัวของก็จะตายแต่โชคดีที่พอวิวกระโดดออกมาทันนะฮะ จากนั้น เจ้าจีแมนนะฮะ ก็รีบพาพรรคพวกหนี จีแมนพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็มีสิ่งไม่น่าเชื่อมานะคะ ก็คือเอสโต toilet นั่นเองครับหรือเอสโตน toilet ได้บีบขยี้และปาไปใส่จีแมน และพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ จีแมน คุยกันเสร็จก็จะปะทะกันแล้วฮะทุกคน จากนั้นนะฮะ ก็จะเริ่มการต่อสู้ แต่ฉากก็ได้จบไปก่อนนะฮะ